เลย
วันนี้แสงจ้ามาก
อ่าเพราะเราเป็นคนมีออร่า
โอ้โอเคครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้รับบทที่ในแบบ
อ๋อ
สนุกสนุกสนุกครับแล้วเพราะว่าไม่เดินแบบนานมากแล้วก็เหมือนงานนี้ก็แบบจัดเต็ม production ใหญ่มากแล้วก็มีแบบพี่ๆเพื่อนๆมาร่วมงานเยอะมากก็ดีใจที่ได้เป็นเอ่อมาร่วมงานนี้ครับผมแล้วก็ได้มาเดินแบบจริงๆเดินแบบคู่กันครั้งแรกด้วยใช่
ใช
่
อากิมมิกอยู่ตรงนี้ ไม่ก็จริงๆก็สนุกมากเพราะว่าเราก็ไม่ได้เดินแบบบ่อยขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสดี แล้วก็วันนี้แบบคอนเซ็ปต์เท่มากเพลงเท่มาก แล้วก็ production ต่างๆคือจัดเต็มมากๆ เราชอบ background ทุกอย่างที่แบบว่าเกี่ยวกับเอ่อคอนเซ็ปต์นี้ก็ชอบมาก
แต่แต่ inner เมื่อกี้เหมือนไม่บ่อยเลยนะเหมือนแบบเดินจนชินแล้วนะ
โอ้
โอ้ยพี่ก็พูดไป
พูดไป
<laughs>
เป็นยังไงบ้าง feel การเดินแบบด้วยกันครั้งแรก
เออจริงๆคือไม่รู้ว่าแบบมองได้หรือมองกันไม่ได้เว้ยว่าแบบเอ้ยเราอยากหันไปมองแต่ว่าเอ้าอยู่ในโชว์ควรมองไม่มองอะไรอย่างงี้แต่เขาก็พี่ๆเขาก็มีมาว่าแบบเออ
อ่า อ่า
feel ได้แบบ feel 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 feel
แล้วแล้วได้หันไปมองกันไหม
เออผม
มาเจอกันพอดีไม่คือ
ใช้มันส่วนกันส่วนกัน
ใช่มัน
แล้วเราเรียกว่ามี moment สบตา
อ่าก็มาเจอกันก็เลยมองเราเราเรารู้จักกันเนอะก็คือ
เออ ตามท้องเรื่อง
ใช่คือตอนแรกถ้าแบบถ้าเราเหมือนที่เคยเดินก็คือจะบอกว่าเราจะเขาจะค่อนข้าง strict นิดนึงว่าแบบว่าเราให้เราเดินแบบตรงหมดตลอดอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบอันนี้คือไม่ได้ strict มากคือแบบสามารถมองกันได้มองข้างๆได้มองยิ้มได้เลย
ใช่
เรากลับรันเวย์นี่คือตอนนี้เริ่มแบบสนุกแล้ว feel สบายแล้ว
เรียก ผมเรียกว่ายังแล้วกันครับเพราะว่ายังรู้สึกว่ายังอยากจะเรียนเดินแบบเพิ่มด้วยเพราะรู้สึกว่าเรายังมีหลายๆอย่างที่เรายังไม่รู้แล้วก็เดินเดินได้เก่งมากกว่านี้อีกใช่ครับ
มีทางเขามีในแบบแนะนำอะไรไหมคะทางเอสมีแนะนำวิลเลียมไหม
ผมเหรอครับ ผมน่าจะแนะนำไม่ได้เพราะผมก็ใหม่เหมือนกันใช่แล้วแบบเรียนรู้ไปพร้อมกันใช่
อ่าแอบถามเลยเมื่อวานไปคาราโอเกะ
อ๋อคาราโอเกะไม่จริงๆเราคาราโอเกะเป็นเป็น add-on
add-on เฉยๆใช่
เป็น add-on แต่ว่า main course คือโอมากาเสะ คือเราตั้งใจไปกิน
คือเราไม่ได้ plan นะครับ ก็คือเรานัดกันว่า
ใช่
เราจะกินโอมากาเสะด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไปกินปกติครับแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าอ่ะเหมือนชีวิตมันเบื่อไปหน่อย
อืม
ชีวิตเบื่อหน่าย รู้สึกว่าอยากจะเติมเสียงเพลง ก็จริงๆเขาก็เปิดเพลงแหล้วเป็นเรื่องปกติแต่ว่าด้วยความที่ผมกับพี่ต้าห์อู๋เป็นนักร้องด้วยกัน
เออ ใช่เรานั่งกินกันจนดึกแล้วไงครับคือไม่ร้านไม่เหลือคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเออก็เหมาะกับที่เราจะเอาไมค์เปิดลำโพงเปิดเพลงกันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็
ก็เลยอาจ ใช่
feel feel ใช่สนุกดี
เอสเป็นยังไงบ้างอ่ะกับความรู้สึกที่แบบคาราโอเกะนี่มีแบบว่าโอ้โห vocal มีแบบจ๋าๆอยู่
ก็ตามในใน X เลยครับเขาบอกว่าเอ้ยร้านร้องคาราโอเกะกันชิลๆชิลกี่โมง
ที่บอก
ชิลแล้วบอกด้วย
ชิลชิล
เออใครที่โสด
ชิลยัง
ชิลสุดพี่ต้าห์อู๋ครับ
อืมไปโทษพี่อู๋คุณด้วยค่ะ
ผมผมไม่คือไม่คือก็เรียกว่าเป็นเอ่อวันที่ผ่อนคลายวันหนึ่งแล้วกันเพราะว่า
เออ
เราก็เราก็ทำงานมาแล้วก็รู้สึกว่าเราก็มาเจอพี่ๆแล้วอ่า
ใช่ก็เออก็ตอนแรกผมมานัดเพื่อนอยู่แล้วไม่รู้ว่าน้องเลิกงานทันไหมพอเหมือนแบบเออเลิกทันก็แบบว่าโอเคไปไปกินกันอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่า
นัดเพื่อนไป ก็ต้องพาไปด้วย
ใช่ก็แบบต่างคนต่างยุ่งก็ไม่ค่อยได้แบบใช้เวลานอกเหนือจากงาน
ใช่ก็เหมือนดินเนอร์ด้วยกันนั่นแหละ
เออ มันก็แบบ relax relax อะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่
คาราโอเกะครั้งแรกในรอบหลายๆปีหรือหลายๆอะไรยังไงไหมอะของวิลเลียมอะ
ของผมนะครับจริงๆก็เอ่อ หลายหลาย หลายหลายเขาเรียกอะไรปีละปีละไม่กี่รอบอะ เพราะว่าปกติเราก็ เราขึ้น stage เราเราไม่ไม่มีโอกาสได้ร้องเพลงที่เราอยากร้องอะไรเงี้ยแบบที่เราจริงๆเราไม่ใช่แบบเพลงแบบเพลงที่เพลงที่อื่นอะไรเงี้ยใช่ก็นานๆทีครับนานๆที
ยัง high note เหมือนเดิมไหม
เอ่อ
คาราโอเกะต้องมีไหมให้โน้ตไหม
เออ
คือมันคือมันก็ติดติดใจอะเนาะเราก็ชอบร้องเพลงอ่ะเราก็ high note สักหน่อย
เออ
ให้เขาเขาเขาชอบฟังครับ
เออเขาชอบเขาเขา request ไหม request ไหม
เขาชอบเขาเขาเขาชอบ high note ด้วยเหรอ
เขาไม่เขาเขาเรียกว่าโดนยัดเยียดให้ฟังดีกว่า
มี request เพลงที่อยากฟังในคาราโอเกะไหม
เออ
ไม่นึกไม่ออกเลยเขา เพลงไหนก็เพราะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เขาบอกว่าเราอะชอบฟังเขาร้อง high note
<laughs> ก็เอาจริงๆปกติเวลาร้องมันก็ต้องมีท่อน bridge ท่อน high note อะไรปกติอะไรเงี้ยเอาจริงๆเขาก็ชอบร้องท่อน high note อยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่มันมันสะใจดีมันสะใจดี่
เออ ใช
ไฮโน้ตเขาเป็นยังไงบ้างมันสะใจยังไงสำหรับเรา
ก็ตอนแรกไปเปิดเพลงแบบชิลๆเพลงแบบว่าไม่ยากมากสักพักร้องไปร้องมาคุยกับพี่อู๋ว่าพี่อู๋อันนี้ไม่ถึงไม่สะใจเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงอะไรอย่างงี้
ให้มันรู้กันไป
ให้มันรู้ให้ไม่ให้ใครรู้ก็ไม่รู้ตรงนั้นมีอยู่กันแค่สามสี่คนให้ใครรู้
หรือว่าอะไรเขาเขาพ่นไฟใส่กันสองคนดิ
อืมเขาชอบร้องเพลงด้วยกันเขาชอบร้องเพลงด้วยกัน
ปลดปล่อยปลดปล่อยปลดปล่อย
ใช่ เออเมนนั่ง
เป็นนั่งเป็นเชียร์
เมนนั่งอยู่อย่างนี้
ว่าไม่ได้เขา ว่าไม่ได้แต่เขาก็ร้องเหมือนกัน
เออเพราะปกติเขาเขาไม่เคยยอมใครนะเออ
ใช่เขาเขาร้อง
ร้องแบบใด
เขาร้องตั้งชั่วตั้งชั่วปุ๋ยย่อหลายไงอ่า
อ่า
จำนนจำนน
เราให้เต้นไปด้วยเปล่าเต้นไปด้วยเปล่าโยกได้ไหมโยกได้ไหม
อะไร โยกโยกอยู่แล้วโยกอยู่แล้วผมผมเต้นอยู่ข้างหลังด้วย
เออ
อะไรนี้
อ่ะ คู่อื่นคู่อื่นเขามีไปเติมด้ายแดงกันแล้วคู่เรายังไงบ้าง
คู่ไหนเนาะ
คู่อื่นคือคู่ไหนนะ
เออต้องเอ่ยเหรอต้องเอ่ยไหม ไปเติมมาแล้ว ต้องเอ่ยไหม
อ่ะจริงๆช่วงช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่คู่นี้นะครับจะไปเขาบอกว่าเฮ้ยวิลเลียมกับเอสไปเชียงใหม่กันไหม
เออ ใช่จริงจะจริงจะไปด้วยกันจริงจะไปด้วยกันแต่ว่าด้วยความแบบโอ้โหตารางแต่ละคนแล้วก็
เราไปด้วยกันไหม ใช่ มันไม่ตรงกัน
ต่างคนต่างไปน่าจะ work work กว่า เพราะว่าไม่งั้นคงไม่ได้เกิดขึ้น
แต่ว่ามีแฟน
จริงๆก็อยากไปจริงๆก็อยากไปครับผมใช่
ใช่มีอยากไปครับใช่ใช่
ก็คือเรียกก็เรียกว่าเป็นไปเติมด้ายแดง
ใช่
ก็จริงๆเป็น feel แบบ เราชอบทำบุญอยู่แล้วด้วยแล้วก็จริงๆเชียงใหม่ก็เป็นที่ที่แบบคาเฟ่คาเฟ่เยอะอาหารอร่อยแล้วก็วัดเยอะอะไรเงี้ยจริงก็ถ้าไปก็มีโอกาสอยากก็แวะอยากแวะไปที่เดิมด้วยแล้วก็อยากแบบไป เหมือนแบบทริปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยใช่
เราวางแผนได้ไหมว่าทริปนี้จะทำอะไรบ้างทริปนี้อยากจะไปทำอะไรกันบ้าง
ให้มันมีวันก่อน
คือสมมติสมมติถ้าเราหาแก๊ปว่างได้จริงเราจะ plan ว่าแบบว่าเราจะไปนี่นะจะไปนี่นะ
ใช่
เอาเราไม่ plan ก่อนเหรอไม่
ซึ่งตอนนี้
plan ไว้ก่อน
เออมันควรจะแพ้วเออแววเออ แววว้าวอะไรก็เรียกอะไรอะ แฮวช่างมันเถอะครับ
แต่มาแน่ทริปนี้ถ้ามีเวลามาแน่
แฮว
แฮ
แฮว
วอ๋อ
แฮวแฮว
ไม่มีไม่แฮว
ไม่สมมติแบบถ้าผมแพ้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แฮว
แล้วแฮวแววว้าวอะไร
เอ็นรู้ใช่ไหมแฮวคืออะไรแฮว
รู้รู้ แวว
แค่วัน
ก็คงมีแบบวันละที่สองที่ที่อยากไปแบบอาวัดสองวัดหรือว่าคาเฟ่สักหนึ่งที่ไว้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าแบบถามว่า
ใช่ ใช่
fix เรื่องแบบ schedule ขนาดนั้นไหมคงไม่ได้ fix ขนาดนั้นใช่
กลับไปที่ถ่ายรูปดีกว่า เวลาไปด้วยกันใครเป็นคนถ่าย
ผลัดกันถ่ายแต่ว่า
เออ พากันถ่าย
ผมผมถ่ายเยอะ ใช่
คนอื่นได้ดูไหม
คนอื่นได้ดูไหม
คนอื่นได้ดูไหมก่อน
เป็น feel แบบ ลงลงย้อนหลังอ่ะคือเอาจริงตอนนี้เรามีรูปจะลงเยอะมากแต่เราไม่มีเวลาแบบ
อ่า
อันนี้อันนี้คืออวดอวดอยู่ว่าใคร
ไม่ไม่
ไม่ได้อวดหมายถึงว่าอาจจะบอกว่าบอกกล่าวว่าอาจจะไม่มีวันได้เห็น
อ่า ไม่คือคือบางทีอ่ะมันแบบเราก็ถ่ายรูปไว้ในเซตเนี้ยไว้นานมากๆแล้ว
อ๋อ
แต่แบบเฮ้ยยังไม่ลงเลยแต่ว่ามีเซตหนึ่งอยากลงมากกว่าอะไรเงี้ยมันจะสวนกัน
ใช่อย่างเซตล่าสุดของวิลเลียมที่ลงอ่ะที่จีนอ่ะ
อ่า
นานมาก
อันนั้นคือนานมากๆแบบ
และน้องลี่ทักมาว่าพี่อยากลงรูปแต่งให้หน่อยว่างไหม
เราไม่มีแบบว่าถ่ายปุ๊บลงปั๊บเลยอะไรเงี้ยแบบ
โอ้ไม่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 สายนั้นเลยครับแบบ
ใช่ไม่ใช่สายนั้นเพราะว่าเวลาเราถ่ายทีนึงเราถ่ายร้อยกว่ารูปเราต้องมานั่งเลือกนั่งแต่ง
ต้องคัดคือ
นั่งจัด feed อีกว่ามันเข้ากับ feed ไหม
อ่าแล้วไอจี
ร้อยกว่ารูปร้อยกว่ารูปเก็บไว้อยู่คนเดียวเลยเหรอ
ไม่คือคือเหมือนแบบเราชอบสมมติเราเรากด save ไว้ว่าสักแบบสักแบบห้าสิบอะไรเงี้ยแต่ว่าไอจีเราได้แค่ยี่สิบรูปอย่างเงี้ยเราก็ต้องคัดแบบใช้เวลาคัดนานอะไรเงี้ยได้
เออ ใช่
ก่อนจะลงอ่ะต้องแปลว่าแบบว่า
รู้ไหม
นี้นะอะไรเงี้ย
ก็ก็จะส่งไปให้เขาแบบว่า บางทีก็ผมเลือกเลือกไม่ได้ก็พี่ช่วยเลือกหน่อยอะไรเงี้ยใช่
ผ่านความเห็นชอบเหรอคะ
บัตรความรับผิดชอบค่ะอันนั้นอันนั้นคือคำที่ถูกต้อง อันนั้นคือคำที่ถูกต้อง ไม่เมื่อก่อนจะส่งมาแบบว่าสี่สิบรูป พี่เลือกเลยแต่งเลย เรียงเรียงมาให้ด้วย แต่เดี๋ยวนี้หลังๆผมแบบโอ้ ลองเลือกมาดู ลองลองเลือกมาดู ชอบรูปไหนอะไรอย่างงี้
อ่าเรียกว่า develop แล้วกัน
อ่ะสุดท้ายมาถามถึงน้องเวสซี่
เวสลี่ครับ
เป็นไงบ้างลูกไข่ต้มของเรา
โอ้ คือเวสลี่เนี่ย คือ
ดีดมาก
ดีดมากคือล่าสุดไปออกงานกับพี่เอสมาแล้วแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะออกงานด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่า
พรุ่งนี้คือเร็วๆนี้พรุ่งนี้
อ่าใช่ก็พูดไปพูดเกริ่นๆไปก่อนว่าเร็วๆนี้ก็พรุ่งนี้แหละ
ใช่
ใช่ก็เจอน้อง
ใช่
เวสลี่ได้เลยเกือบแล้ว
ได้พ่อกันเต็มๆสนมากไอ้นี่เยอะมาก
ใช่
ก็ถ้าสมมติว่าทุกคนอยากรู้ว่าแบบความวุ่นวายมันจะสุดเรื่องไหนก็มาเจอกันได้พรุ่งนี้นะครับผม
ครับผม
ที่สยาม
ถ้าลูกเรางานเยอะๆดอกเรียนไหม
เรียนไหม
กลับเรียนไหม
ลูกเราเรียนไหม
พวกเราเรียนไหม
ยังไม่ได้เข้าอนุบาลเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
กำลังฝึกเดินอยู่
ฝึกเดินอยู่เดินเดินกิ้งไปกิ้งไปเดินไปกิ้งไป
ก็คือเดบิวต์ก่อนเลยนะแล้วก็เข้า
ใช่
ใครใครลูกเรียกว่าไงคะ
อะไรนะครับ
ใครลูกเรียกว่ายังไง
ป๊าป๊า
จริงๆส่วนใหญ่เรียกป๊าป๊าเรียกเรียกพวกเราเป็นป๊ป๊าใช่ครับพูดเลย
อ๋อ
โอเคค่ะอ่ะฝาก
ครับผมก็จริงๆ ตอนนี้มีเปิดเอ่อ pre-order นะครับผม photobook ของ William S อยู่นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็มี fan con ด้วยจะเปิดขายบัตรวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับผมก็เดือนนี้แล้วก็ เอ่อเก้าสิงหา
ใช่ครับ
ฝากติดตามทุกคนเอ้ย
ฝากติดตามพวกเราด้วย
ไม่ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับฝากฝากติดตามทุกคนคืออะไรวะเอาใหม่อ่ะไหนลองพูดหน่อย
ครับก็ฝากติดตาม photobook ที่จะออกไปแล้วนะครับก็เอ่ออยากให้ซื้อจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราชอบรูปทุกรูปที่เราแบบออกมาเดิน
ครับผม ใช่เป็นคอนเซ็ปต์ที่เราคิดเองแล้วก็แบบอาไปก็แบบบรรยากาศดีรูปสวยด้วยใช่ก็อยากให้ทุกคนมี
ใช่ ใช่ใช่ครับก็อยากให้ติดตามใช่ครับแล้วก็เออเรามี fan meet ที่โรมด้วยนะครับวันที่สองก็สามารถซื้อบัตรได้ทางไหนครับ
ทางไหนอ่ะ
ลองติดตามดูนะครับผมเผื่อจะรู้ผมยังไม่รู้
จริงๆใกล้โซเอาแล้วล่าสุดเหมือนบอกว่าเหลือแค่สิบสองใบเท่านั้นใช่ครับผมแต่ว่าติดตามมากกว่าเดิมเนี่ยคือ
ใช่ใช่
fan con ที่ไทย
ครับผมใช่
ยังไงซิ
แฟนคอนที่ไทยเนี่ยก็บอกเลยว่า เราเนี่ยคิดไว้แล้วว่าเราอยากจะโชว์อะไรเราเราเรามีอะไรแบบที่เราแบบว่าสองคนที่อัดอั้นมาอยากจะโชว์ก็สามารถติดตามได้นะครับ
อ่า ครับผมขายบัตรวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนา
ครับผมใช่
โชว์วันที่ เก้า สิงหานะครับ
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้อ่ะถ่ายรูปอ่ะพี่ขอถ่ายก่อนเลยค่ะ
ได้
โอเคค่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม